คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบผนังแบบเรียบๆนะครับเป็นผนังฉาบเรียบอะไรแบบนี้นะครับลองดูเป็นวิธีการแล้วก็เป็นขั้นตอนแล้วกันนะครับเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางได้นะครับ หรือนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมี skill ในการฉาบนะครับที่เพียงพอเนี่ยผมว่าวิธีนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับลองมาดูกัน ก็ต้องบอกนะครับว่างานนี้เป็นงานทำเองใช้เองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับเริ่มต้นพื้นที่ที่ผมจะทำนะครับก็จะเป็นพื้นที่บริเวณโซนด้านข้างตรงนี้นะครับที่ผมได้ก่ออิฐมวลเบาไว้แต่ยังไม่ได้ทำการฉาบนะครับก็ใช้เป็นปูนฉาบอิฐมวลเบาโดยเฉพาะเลยนะครับหนึ่งถุงเนี่ยประมาณแปดสิบบาทนะครับงานนี้ก็ใช้ไม่ถึงหนึ่งถุงด้วยนะครับจากนั้นเราเอาปูนนะครับ ของอิฐมวลเบาเนี่ยมาผสมน้ำนะครับ ในอัตราส่วนที่เขากำหนดนะครับแล้วก็ปั่นเนื้อปูนเนี่ยให้มันละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้นะครับ เอามาใส่ในถังแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลย จากนั้นนะครับให้เราเอาน้ำเนี่ยมาฉีดพรมที่ผนังที่เราจะ ทำการนะครับฉาบนะครับตรงนี้นะครับให้ชุ่มเลยจากนั้นเราก็เอาตัวเนื้อปูนที่เราได้ผสมไว้ในถังเนี่ยมาปาดขึ้นไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า ปาดตามความหนาที่เราต้องการได้เลยนะครับถ้าเราต้องการแบบให้หนามากก็ปาดขึ้นมาได้เลยอันเนี้ยแล้วแต่ความต้องการของเราเลยซึ่งของผมเนี่ยจะหนาไม่เยอะนะครับหนาประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งเซนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับไม่ต้องไปเน้นความเรียบหรืออะไรเลยนะครับเน้นแค่ว่าให้ได้ความหนาตามที่เราต้องการเท่านั้นนะครับจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำคือผมต้องการทำลวดลายให้กับผนังที่ผมได้ฉาบเข้าไปเลยครับผมก็เลยหาวัสดุนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นถุงปูนที่เราใช้ผสมปูนเมื่อกี้แหละนะครับที่มันหมดแล้วนะครับผมก็เลยเอามากำๆนะครับมันจะมีลวดลายของถุงปูนอยู่แต่วิธีการนี้ต้องบอกว่าใช้งานไม่ได้เพราะว่าตัวเนื้อปูนมันไปติดกับตัวถุงปูนนะครับจากนั้นผมก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับโดยใช้ถุงพลาสติกนะครับเป็นถุงเซเว่นทั่วไปนี่แหละครับแบบนี้แล้วก็เอาตัว ถุงหรือว่าจะเอาเป็นตัวถุงของปูนเนี่ยยัดเข้าไปด้านในนะครับจากนั้นเราก็จะฉีดน้ำบริเวณภายนอกของถุงตัวนี้นะครับซึ่งน้ำเนี่ยจะช่วยให้ตัวเนื้อปูนที่อยู่ผนังไม่ติดกับตัวถุงนะครับแล้วเราก็จะกด เข้าไปเลยนะครับซึ่งลวดลายเนี่ยมันก็จะขึ้นตามลวดลายถุงนะครับแล้วก็ถุงที่อยู่ด้านในหรือว่าวัสดุที่อยู่ด้านในถุงด้วย แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ทำลวดลายให้กับผนัง ต้องบอกว่าวิธีการนี้ทำได้ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วมากๆนะเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของความเรียบนะครับหรือว่าตัวผนังเนี่ยต้องได้แนวกันทั้งหมดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วส่วนไหนนะครับที่มันนะครับ แห้งแล้วนะครับมันไม่สามารถทำลวดลายได้เราก็ป้ายปูนเข้าไปใหม่นะครับให้มันหนาขึ้นแล้วเราก็ค่อยกดตัวถุงเนี่ยลงไปแบบนี้นะครับเอาจริงแล้วเนี่ยลวดลายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับเราอาจจะหาวัสดุอื่นก็ได้มาทำลวดลายนะครับให้กับผนังตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับการใช้ถุงพลาสติกนะครับที่จะได้ลวดลายออกมา ลักษณะแบบในคลิปนี้เลยนะครับ ในเรื่องของความหนาของปูนที่เราใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ถ้าเราต้องการหนาเยอะๆก็ใส่เข้าไปให้เยอะๆนะครับ ให้มันหนาหน่อยนะ มันจะ มีผลนะครับ มีผลตอนที่เราทำลวดลายอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ผมจะแนะนำในตอนถัดไปแล้วกัน จะเห็นว่าถ้ามันยิ่งหนาเนี่ย มันจะเห็นเป็นมิติของความต่างได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของบริเวณขอบเนี่ย ผมได้มีการติดเป็นเทปกาวเข้าไปด้วยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยมันไปเลอะนะครับ บริเวณขอบ ทีนี้นะครับ สิ่งที่ทำถัดมานะครับ ผมก็จะใช้เป็นปลายของเกียงนะครับ มาตัดให้เป็นช่องนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นลักษณะเหมือนเป็นแผ่นหินนะครับ ในการที่จะติดอยู่บนผนังนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ย ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเราต้องการเลยว่าจะใช้เป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ จะให้ช่องเล็กใหญ่ขนาดไหน รูปทรงจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็น แบบอย่างไรเนี่ย อันเนี้ยขึ้นอยู่กับความต้องการของเราได้เลย หรือถ้าใครไม่ทำก็ได้นะครับ จะใช้เป็นผนังลายอย่างที่ได้เห็นไปข้างต้นนั้นนะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่เนี้ยผมก็จะเพิ่มเหมือนเป็นช่องทำเป็นเหมือนสไตล์เหมือนคล้ายๆว่าเป็นเป็นหินนะครับ ไปแปะอยู่ที่ผนังนะครับ อันนี้เราก็ใช้ปลายเกียงเนี่ยตัดแบ่งเป็นช่องตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าความแตกต่างเนี่ยของตัวช่องมันจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือจะตัดนะครับตัวขอบเนี่ยให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้น คือการตัดให้เส้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วมันจะเห็นความชัดเจนของช่องที่เราได้ ขีดเส้นไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของมุมต่างๆเนี่ยผมก็จะมีการตัดด้วย เพื่อให้มันมีลักษณะ ดูคล้ายๆกับเป็นการเอาหินนะครับ รูปทรงหินเนี่ยมาแปะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกวิธีการเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับเรา ออกแบบนะ หรือหัวทางศิลป์ของเราเลยนะครับ เราจะทำให้ช่องเล็กใหญ่อย่างไรนะครับ ทำได้หมดเลย นี่นะครับ ผมก็มีการตัดช่องจะเห็นว่าช่องมันก็พอใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะดูเห็นความแตกต่างของตัว ของตัวช่องของ ตัวที่เราตัดไว้เนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าถ้ายิ่งทำหนาเนี่ย ผมก็ว่ามันจะทำให้เป็นเห็นมิติความต่างของตัวผนังเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม พอมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ พอใจแล้วผมก็ว่าแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ความจริงเนี่ยผมใช้เวลาตรงนี้ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ สามารถทำได้ออกมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งลวดลายต่างๆเอาจริงนะขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ยผมก็มองว่าลวดลายมันเยอะนะ เยอะเกินไปด้วย ในความเป็นจริงมันยังไม่เหมือน เป็น ลวดลายของหินเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับลวดลายที่ได้ออกมา ทีนี้สิ่งที่ทำถัดมานะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันดูเหมือนลวดลายมันเยอะไป แล้วมัน ดูแบบแหลมๆขึ้นมาด้วยนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นตัวสกอตไบรท์นะครับ ลูบ ตัวผิวของเขาเนี่ยทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้เป็นน้ำยานะครับ เคลือบผิวปูนตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยใช้ทาพื้นไป มาทาอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ จริงๆแล้วแนะนำให้ทาสักสองเที่ยวนะครับ จะดี แต่พอดีตัวน้ำยามันหมดพอดีนะ ผมก็เลยทาไปแค่หนึ่งเที่ยวเท่านั้น ก็สุดท้ายเลยนะครับ มันก็จะได้เป็นผนังเนี่ยออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับผมต้องบอกว่า เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เป็นทางเลือกสำหรับใคร อยากจะทำผนังเนี่ยลองดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเพื่อที่จะ ทำเองได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ skill ในการฉาบหรืออะไรเนี่ยมากมาย แล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมสามารถทำเองได้อย่างแน่นอน แล้วก็งบประมาณที่ผมใช้ไปสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทั้งตัวของปูปูนแล้วก็ตัวน้ำยาด้วยผมรวมแล้วเนี่ยไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอย่างแน่นอนนะครับผมก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ